สวัสดีครับผมนะฮะกลับมาอีกแล้วนะครับกับสมทวยนะฮะวันนี้ รายการใหม่อีกแล้วนะครับรายการใหม่เนี่ย รายการ Q&A Q&A คืออะไร Question and Answer นะครับก็คือถามและตอบนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ย ผมได้ทำการโพสต์นะครับ ให้ท่านถามเนี่ยที่หน้าเพจนะครับตอนนี้มีมา9คำถามด้วยกันจริงๆแล้วเนี่ยคิดว่าจะถามมากันเยอะกะจะเลือก10คำถามนะครับก็วันนี้จะพยายามตอบให้ได้ทุกคนใน9คนนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำถามแรกเนี่ยพี่เขาถามอะไรมานะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า คำถามแรกนะครับจากพี่ เมนเทอร์ลีนะครับพี่เมนเทอร์ลีเนี่ยถามว่าเฮียนะครับล้อตั้งศูนย์แล้วเนี่ยมันยังกินข้างนอกอยู่ก็คือหมายความว่ากินยางด้านนอกอยู่นะครับผิดปกติตรงไหนตรงนี้เนี่ยพี่เมนเทอร์ลีต้องลองตั้งศูนย์ใหม่ก่อนนะครับตั้งศูนย์ใหม่ถ้าตั้งศูนย์ใหม่แล้วไม่หายเนี่ยนะครับลองเช็คช่วงล่างนะครับพวกเบรกนกบูทมีการสึกหรอหรือเปล่านะครับช่วงล่างเป็นอย่างไรบ้างเข้าร้านให้ช่างเช็คได้เลยนะครับนะฮะ ส่วนการตั้งศูนย์เนี่ยบางท่านเนี่ยตั้งศูนย์ไปแล้วเนี่ยบอกว่าทำไมมันยังกินซ้ายกินขวาอยู่บางทีนะครับ เราไปกระแทกแรงๆเนี่ยนะครับค่าศูนย์มันเปลี่ยนนะฮะมีโอกาสเปลี่ยนได้ฉะนั้นนะครับลองเช็คดูก่อนนะครับลองตั้งศูนย์ใหม่ก่อนอีกหนึ่งรอบนะครับถ้ายังกินนอกอยู่นะครับปล่อยไว้นานๆไม่ดีนะครับลองรีบเช็คช่วงล่างเลยนะครับนะฮะต่อไปนะครับพี่ดาวเลื่อนสมสุข พี่ดาวเลื่อนสมสุขถามว่า NP 300เนี่ยถ้าใช้แม็กขอบ17ไม่ให้โผล่เยอะนะครับควรใช้ยางขนาดเท่าไหร่เดิมใช้265อยู่นะครับโผล่อยู่ที่ประมาณ5เซนนั่นเองนะครับไม่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางได้ไหมครับอันนี้เนี่ยผมต้อง อธิบายอย่างนี้นะครับพี่ดาวเลื่อนเนี่ยต้องดูขนาดความกว้างของแม็กตัวเองก่อนนะครับว่าแม็กที่พี่ใส่อยู่เนี่ยกว้างเท่าไหร่ถ้าเป็นแม็กเดิมเนี่ยผมให้ไม่เกิน7นะครับให้ไม่เกิน7นะครับและยาง265โผล่5เซนเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าไม่เยอะนะครับแต่ถ้าไม่สบายใจจริงๆเนี่ยผมขออยากทราบสเปค ทั้งยางและแม็กของพี่แบบเต็มๆนะครับ265แก้มเท่าไหร่นะครับขอบ17อันนี้รู้กันอยู่นะครับอยากรู้ว่า แม็กของพี่เนี่ยกว้างเท่าไหร่ออฟเซ็ตเท่าไหร่ผมจะได้เลือกให้ถูกว่าถ้าไม่อยากให้มันโผล่เยอะเนี่ย เราต้องใส่แม็กขนาดเท่าไหร่หรือว่าเราจะมีวิธีการจัดการยังไงแก้ไขยังไงนะครับนะพี่ดาวเลื่อนฝากด้วยนะครับนะและคำถามต่อไปจากพี่ชิดชัยลาดทองนะครับคำถามนี้เนี่ยทำไมเฮียต้องจำหน่ายล้อและยางอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เฮียเปิดร้านล้อและยางอันนี้ผมขอไม่ตอบนะครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยตอบไม่ได้ต้องให้เฮียจอมหรือ JL มาเป็นคนตอบนะครับเพราะว่าผมเนี่ย ทำหน้าที่ไลฟ์สดนะครับไม่ใช่เจ้าของร้านนะฮะให้เจ้าของร้านมาตอบดีกว่าคำถามนี้เนาะนะครับต่อไป คำถามนี้ เหมือนเคยทำคลิปไปแล้วนะครับจากพี่ต้น PPT นะครับพี่ต้นถามว่ายางคินโตกับดิเซนติคุณภาพและราคาต่างกันไหมเอาความรู้สึกส่วนตัวนะครับ คินโตกับดิเซนติคุณภาพแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับต่างที่สถานที่การผลิตนั่นเองนะครับนะฮะคินโตผลิตจีนนะครับแต่มก.ไทยส่วนดิเซนตินะครับผลิตที่ไทยส่วนเรื่องราคาต่างกันไหมต่างกันอยู่โดยประมาณที่ 1,000 ถึง 3,000 บาทนะครับแล้วแต่ขอบแล้วแต่เบอร์นะครับ คำถามต่อไป พี่ ชาญชัยนะครับ H นะครับถามว่าซื้อตอนไลฟ์เนี่ยแล้วไปใส่ที่หน้าร้านเนี่ยมีของแถมไหมครับแถมอะไรบ้างนะครับส่วนของแถมในการซื้อที่ไลฟ์สดนะครับก็จะเป็นบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อถอดใส่ให้ฟรีนะครับส่วนเรื่องน็อตล้อปลอกกันสั่นฝาครอบเบรกดุมกลางอันนี้ต้องมาซื้อแยกที่หน้าร้านนะจ๊ะ นะและคำถามต่อไปจากพี่ชาญชัยคนเดิมนะครับอันนี้น่าสนใจมาก TORQ ขอบ18 ที่เป็นใบพัดนะครับยางเบอร์ 265 48 9ครึ่ง 10ครึ่งเนี่ยใส่ยกสูงล้นไหม อันนี้ถ้าเอาจากตามองเนี่ยล้อหลังจะล้นหน่อยนึงหน่อยนึงนี่หมายความว่าไม่เกิน1นิ้วนะครับเพราะว่าล้อ9ครึ่ง 10ครึ่งที่ออฟเซ็ต25 4วงเนี่ยเขาออกแบบมาให้ตัวสูงใส่อยู่แล้วนะครับเรื่องล้นเนี่ยมันจะล้นนิดเดียวนะครับพอรับได้นะครับไม่น่าเกลียดนะ ต่อไป พี่สุทัศน์ สอบถามครับรถตัวเตี้ย 1.9 Cab S อยากใส่ยาง AT ของ50ราคาอยู่เท่าไหร่เรื่องราคานี่ทัก inbox นะครับเพราะว่า ผมจะไม่ตอบราคาในคลิปนะครับหรือว่าที่เป็นรายการถ้าเป็นเรื่องราคาเนี่ยจะเป็นรายการทวยเขย่าโปรแทนนะครับนะฮะถ้าเป็น Q&A อย่างนี้ผมขออนุญาตไม่ตอบเนาะ นะ ต่อไปพี่สุภชัยสายชาตินะครับที่ร้านมีบริการโหลดดัดแหนบให้ด้วยไหมครับพอดีวางแผนว่าจะเปลี่ยนแม็กเลยหรืออยากโหลดด้วยแล้วราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่และรับบัตรอีออนไหมผ่อน 0% ไหมครับนะฮะอันนี้มีนะครับมีบริการทั้งโหลดดัดแหนบนะครับจัดทรงนะครับ พอดีวางแผนจะเปลี่ยนแม็กใหม่อยากโหลดด้วยแล้วราคาอยู่เท่าไหร่ค่าโหลดค่าดัดแหนบค่าบริการเนี่ยจะอยู่ที่ 3,500 ถึง 6,000 บาทนะครับอันนี้แล้วแต่เคสนะแล้วก็รับบัตรอีออนไหมอีออนตอนนี้ขออนุญาตผ่านก่อนนะครับอีออนไม่ได้รับนะครับแล้วก็บัตรที่จะรับก็จะเป็นกรุงศรีมี First Choice มี Citibank มีกสิกร SCB นะครับกรุงเทพนะครับ 0% 6 เดือนนั่นเองนะครับ บัตรอีออนผ่านก่อนนะพี่นะครับแนะนำให้หาบัตรที่เป็นธนาคารอื่นมานะครับจะได้ นะต่อไปเป็นคำถามจากพี่ยิ่งยงอึงกล้านะครับพี่ยิ่งยงอึงกล้าถามว่าถ้ารถตัวสูงเนี่ยไปโหลดจัดทรงแล้วเนี่ยตอนขับจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผมมองว่าไม่มีนะครับ นอกจากว่าช่วงล่างพี่มีปัญหาอยู่แล้ว หรือว่าโช้คพี่ใช้มาเป็นเวลานานๆเนี่ยมันจะล้านะครับ มันจะยวบยาบยวบยาบนะครับ อันนี้ก็ ถ้ารถพี่เป็นรถใหม่แล้วไปจัดทรงเนี่ยผมมองว่าไม่มีปัญหานะครับนะฮะแต่ในระยะยาวเนี่ย นะครับ เรื่องการสึกหรอเนี่ยมันเป็นไปได้แน่นอนนะครับ ถ้าพี่ใช้รถเยอะเนี่ยโช้คมันก็มีอายุของมันนะครับ มันจะมีอาการล้านะครับ ช่วงล่างก็อาจจะบูช ลูกปืนแตกบ้างบูชเสื่อมบ้างนะครับ ก็รบกวนต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับนะสำหรับพี่ยิ่งยงอื่นกล้าก็ขอตอบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเนี่ยคำถามวันนี้เนี่ยครบแล้วนะครับ รอบหน้าเนี่ยนะครับ ผมอยากให้ถามกันมาเยอะนะครับ แล้วผมจะเลือกมาตอบนะครับ ตอนนี้แชทเด้งตึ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 ้งนะฮะคนถามมาเยอะไง นะครับ รอบหน้าถามกันมาเยอะนะครับ จะทำคลิปออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ รอบนี้เนี่ยผมจะทำให้ดูก่อนนะครับว่าถามกันมา 9 คนเนี่ยผมพยายามจะตอบให้ได้ทุกคนนะครับ ส่วนคำถามไหนที่มันตอบไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ส่วนรอบหน้า รอติดตามเลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ เดี๋ยวจะคุยกับทีมงานก่อนว่าจะโพสต์ภาพใหม่หรือว่าจะใช้ภาพเก่าเลยนะครับสำหรับรอบนี้วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับผม